ในเกม Roblox นะคะ ข้าวตัง อยู่อยู่ไหนอ่ะ ฉันเคยเห็นผีเสื้อเลือ น้องก็น้องรู้ไหมว่าข้าวหอมจะแต่งอะไร ข้าวหอมโป๊จริงนะ โป๊จริง อืม ข้าวตัง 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 ข้าวตัง
อะไรแป๊บหนึ่ง
ข้าวตังได้ยินเสียงฉันไหม
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้สวยๆมาเลยเพื่อนๆโอเคไหมจ๊ะ มาแล้วสวยไหมหอมแต่งเป็นคูลามิ
สวย ก็ตังก็แต่ง
เป็น
เป็นผู้หญิงสวยๆเป็นสีชมพูเลยเนี่ย สวยมาก
เฮ้ยต้องไปรีบช่วยเพื่อน นี่เด็ก
นี่ตัวอะไรอ่ะ ข้าวหอม ข้าวหอม
ฮะ
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ หอมไม่รู้หอมก็ไม่รู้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 
โรงเรียน
บายบาย
เราหน้าอยู่
อะ
คุณครู ทุกคน
จะไปไหน
จะไปไหนล่ะ
<laughs> วิ เราเตะบอลตาย
เป็นยังไงล่ะเราหาเจอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเตะไม่ได้นี่
เป็นไงอ่ะ เราหาเจอมันต้องมาแล้ว
แล้วเพื่อนเพื่อนช่วยช่วย ช่วย ช่วยเร็วช่วยช่วย ข้าวตังอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ไง
บาย มันมันไป
เร็วรีบ
มันไปไหนอ่ะ
รีบ ตัวอะไร
ไม่รู้ตัวอะไรวะไม่รู้
เป็ดเป็ด
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเพื่อนติดบั๊กเหรอ
น่าจะใช่
อ้าวกระโดดอยู่ไปกระโดดกระสตีฟอ่าสปีดเบนดี้บีทวีตาดีซีดีซีเดซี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  วีตาดีซาดีซีดีซาดีซาซา ไป เพื่อนกลัวอะไรอ่ะ ไม่ได้กลัวอะไร เพื่อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไมต้องตายด้วยเนี่ย เดี๋ยวมา มาแล้ว
รอคนเลย
ไปกันเร็ว ฉันลาก่อน ลาฉันก่อนลา <laughs> เป็นล้านเลยนะข้าวตัง สามล้านเลยนะ แค่เราจ่ายเนี่ยสามล้านเลยนะ ใครเจอ เยอะ มันอยู่ไหนอะ ข้าวตัง ทำไมมันค้างอะ ว้าย ไปด้วย เสร็จแล้วไป ขอแต่งแต่งอันนี้ก่อน โบนะ อย่าห้ามใคร อย่าห้ามให้ใครดู โอเคไหม เพื่อนๆ โอเคไหม โบแล้วโบแล้ว เสร็จแล้วข้าวตังหอมแต่งตัวชินนามอนข้าวตังแต่งตัวเป็นอะไร
ผู้หญิงไง
อีกแล้วเหรอ เอางั้นก็ไป
ก็เขาจังอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงสวยๆเป็น
อี กู
ผู้หญิงที่มีสีชมพู
ฮะ
อยากแต่งอยากแต่งหน้าให้เป็นผู้หญิงสีชมพู
จริงเหรอ แต่งหน้าเป็นผู้หญิงสีชมพู เฮ้ย พ่อผมก็ไม่รู้สิ ว้ายเอียบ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  พ่อผมเผลอหยิบข้างหลังอะ เราไม่หาหรอก นี่ไงกุญแจ แต่ไม่เอา ให้เพื่อนมาหากุญแจก่อน เดี๋ยวเราจะแคะให้ ซีซีเซียเซียเหล่าซื้อใจเจียลาก่อน น้อง น้องไปหากุญแจมา น้องระวังด้วยนะ เปิดให้จ้ะ เย้ ฉันได้แล้ว ชนะ เป็นคนชนะ พ่อผมเป็นคนเปิดเองนะเด้อ อืม เฮ้ยเมโลดี้ ไปกันเร็ว จะไปไหนกันเจ๊ะ
จะไปไหนกันจ๊ะ ไม่มีทางจะให้หนีหรอก
วิ่งหนีดีเว้ย มาเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนเพื่อนเป็นคนแบบนั้นเลยเหรอ ใช่อะน้อง เราต้องชนะให้ได้นะน้อง เร็วเร็วเร็วอ้อมทำแบบนี้นะอ้อมอยู่เฉยๆไปเลยน้องอ้อมดูดูไอ้หมาก่อน มันมายัง
แป๊บนึงมันก็ลาเร็วแล้ว อุ้ย อุ้ย
น้อง
อุ้ย
ไปไปไอหมาจับก็แมวไม่มาสักที
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เร็วทำไมมันไม่มา วิ่งวิ่งเพื่อน <laughs> เพื่อนหันหลังทำไมเกิดอะไรขึ้นน่ะ น้องเราอยู่ไหนเนี่ย น้องเราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อยู่อะไรเนี่ยอ๋อเขาให้เก็บ ลูกลูกที่ที่แบบหน้าบึ้งอ่ะ
สาม
ไม่สงสารเลย ไม่เห็นสงสารเลยแอบข้าวตังข้าวตังกลัวมากเลยไม่เกี้ยวผมเห็น
ฮะข้าวหอมข้าวหอมมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ฮะ
มันอยู่ตรงนี้เขาจังแกะกล่องออกแล้วมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย
จริงเหรอ
จริงๆเจอพอดีเลยเขาจังข้าวหอม
ฮะ
เขาจังแกะกล่องให้มันแกะเขาจังเจอลูกหน้าวิ่งอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ฮะเตะกล่องมันอยู่เลยเหรอ
เขาจังเจอ มันอยู่มันมีลูกหน้าวิ่งอยู่ตรงนี้เลย
จริงเหรอ
จริงๆ
เฮ้ยเราเห็นแล้วปะ
พ่อก็ไม่เห็น
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้อมเตะกล่องช่วยด้วย <laughs> จะไม่ได้หรอกเดะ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  ว้าว เกมมันตายอีกแล้ว ช่วยด้วย
ข้าวหอมก็จังก็จะตายแล้ว
วะ น้องอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนอ่ะ วันนี้เราเหลือกี่กี่อันนะว้าว เอ๊ะ อ้าวจับได้แล้วได้
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
เหลือเก้า
ยังไม่ถึง เพดาน
น้องช่วยข้าวหอมด้วย น้องอยู่ไหนล่ะ เอ้ยนี่นายอันสุดท้ายมันอยู่นี่
ร้อนนะ ร้อนร้อนนะ ออกไปไม่ได้ร้อนร้อน
ร้อนอะไร เป็นอะไร
ร้อน
ทุกคนตายหมดเราเหลือสามคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ย อันนี้มันสิบเอ็ดนะ เราชนะแจ โอ้ มาเล่มบุก น้องก็หอมว่าทำไมเพื่อนเขาเขาไม่รอดกันหมดเลย
ข้าวหอมเหลือ
ต่อแถวไปเลยต่อแถวไปเลย
เหลืออีก เหลืออีกเพื่อนคนหนึ่ง
ใช่ เราเราสามคนนั่นแหละ วี เร็วตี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 
น้อง
ตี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 
ด้วย
ตี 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 ตีตีตี ตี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  มาเร็วเพื่อน ข้าตังข้าหอมว่าข้าตังอย่าห้ามตายนะ นี่นะเฮ้ย ระวัง ไฟ นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ ไป ซ้ายขวา ซ้ายเฮ้ยไม่ใช่ขวา ซ้าย เฮ้ยเพื่อนเขาใช้อะไร ขวาซ้ายเฮ้ยไม่ใช่ ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวา ซ้าย หรือว่าแบบเป็นเดียว จุลาบ จุลาบ เพื่อนมาตอนไหน
อ้าวเพิ่งมาเร็วแท้
เพื่อนมาเร็วจัง อ้อมก็ไม่รู้ทำไมเพื่อนมาเร็ว
ๆกูจังก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อเราเหลือสามคนแต่เพื่อนเขาเขาเขาลอยได้ไงอะ
ไม่รู้
แหมไม่ลุกขึ้นเลยนะ แล้วข้าตังจะแอบพุ่มไม้ทำไม
ก็เขาตังกลัว
ก
เขาตังไมู่อยากเดิน
จีพี <laughs> มันอยู่ไหนอะมาแล้ว มันดมอะไรอยู่
มันดมมือไง
ไปแล้ว
ถ้าเราแอบ ถ้าเราแอบดูมันจะดมมือเอง
มันอยู่ไหน ข้าตังข้าตังทำไมข้าตังเอ้ยเพื่อน
กลัว
เพื่อนมันทำได้ไงอะเพื่อน ข้าตัง
โลน
หล่นเต็บป๊อบข้าตังไปแหละ แล้วก็สิบบาทนี่ก็ซื้อได้นี่ข้าตัง
เฮ้ยเขาตังซื้อได้
อืมข้าตังขายดีนะ
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
เขาตังไม่ได้แล้วเขาตังเหลือเก้า
ปกติ เพื่อนอยู่ไหนน่ะเอ้ยเพื่อนเร็วเกิน พ่อไม่เคยเห็นใคร
ข้าวหอมมาซื้อดิ
เร็วขนาดนั้น
แค่แค่แค่ตอนข้าวหอมเก็บข้าวหอมก็ต้องซื้ออันนี้นะโอเคไหม
ไม่เคยเห็นใครเร็วขนาดนั้นเลย
อ ร้อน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 
ร้อนอะไรร้อนร้อนร้อนอะไรวะ
ร้อน
เดี๋ยวให้เพื่อนมาทำก็ได้น้อง โอเคไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด
ไม่มี ฝั่งไหนก็ไม่มี มันอยู่ไหน เฮ้ย เย้ ข้าวตัง
เขาจังไม่อยากออกไปอ่ะเขาจังกลัว
ไม่ถ้าข้าวตังวางวางไม้แล้วจะได้ตังนะข้าวตัง โอเคไหม
เขาจังเหลือเก้าอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งอัน เหลืออีกหนึ่งอัน เพื่อนเอามาได้แล้ว เย้เพื่อนมาตอนไหนเนี่ย
เอ้าขึ้น ไม้มันว้ามาเอง
ไม่รู้สิ เอ๊ะทำไมเรามาสองคน
ไม่รู้ หนีไม่ได้หรอกยังไม่มีทางหรอก
เออไม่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 ฉันไม่หรอก ฉันไม่เอาหรอก เร็ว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  วิ่งวิ่งหนี ว้าไปไม่ได้แล้ว
ฮะ
อะไรเนี่ย
เราต้องทำการ ตัดสวิตช์อันนี้ให้ระเบิดให้ได้
ใช่
ให้ไฟไหม้เลย
ใช่แล้วว้าย วิ่ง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 เว้ย วิ่งเร็ว เพื่อนอยู่ไหนนะ
เอ้า ขึ้นว้าไข่ไฟ ขึ้นว้าไฟหรือเปล่า
ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ข้างบนน่ะ น่ะ
ได้ไงอะเพื่อนมันลอยอะ
จริงเหรอ
เพื่อนลอย
เย้ เย้เย้เย้
เพื่อนจะตายแล้ว
อืมเร็วเร็ว เร็ว เร็วแอบไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว จะใกล้แล้ว ข้อหมุนข้อ
เขาจังจะแตะระเบิดเองนะโอเคไหม
ข้อหมุนอย่างเดียวเลยข้อหมุนอย่างเดียวเลย
เว้ย เมื่อกี้เขาจังลอยอ่ะ โอ้
น้อง เร็ว ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เร็ว ไฟไหม้
ต้องชนะให้ได้
ใช่
แล้วเพื่อนเราลอย
เหลืออีกทีหนึ่งเป้าเนี่ย
ฮะ
เหลืออีกทีหนึ่งเป้า
อ้าว เขาตังลอย
เย้เร็วเร็วก็ต้อง ข้าตังอย่าห้ามตายนะ อย่าห้ามตายนะ เดี๋ยวจบเพลงแน่แล้วข้าตัง ช่วยด้วยช่วยด้วย เออเร็ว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  ก็จะจบแล้วก็จะจบแล้ว ว้าว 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 ตีไปหนึ่งครั้ง เย้
อ้าวมันเต้นกลับเหมือนเดิม
บายบายบก ไอ้หมา ไป บ้าแล้วระเบิดใส่ ระเบิดไปแล้ว
เย้
มาเราไปแล้ว
อะ แล้วทำไมเพื่อนไม่มา
ทำไมข้าตังไม่ไปอ่ะ เอามาแล้ว
อ๋อ เพื่อนมาแล้วเพื่อนหล่นไงเย้
เรา
เราทำสำเร็จ
เราเราไปช่วยเพื่อนๆมาไง
เพื่อนตายกันหมดเลย
เพื่อนๆยังไม่ได้เพื่อนๆตายกันหมดเลยแล้ว
อุ้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วน้องเหมียวกับน้องหมา
ไหนเหรอ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ขอดูหน่อยสิ
มานี่กลับ
เฮ้ยจริงด้วย
น่ารักแล้ว
เฮ้ย เขาบอกเราด้วยไอแล้วก็แล้วไอหมาล่ะ
น่ารัก วันนี้เราดื่มยัน เราโดนทดลอง เราเป็นผีที่ฆ่าทุกคน ขอโทษนะ
โอเค
แต่ไม่เป็นไร
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน กดไลค์ให้
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่เราฆ่าทุกคนไปแล้ว
ให้ หอมกับข้าวตังด้วยนะคะ
โอเคนะ
บ๊ายบาย